ชานมไข่มุกฟีเวอร์ เบื้องหลังตลาดหมื่นล้าน และการเข้ามาของแบรนด์จีน เคยสังเกตไหม ไม่ว่าจะเดินไปทางไหน ก็จะเจอร้านเครื่องดื่มชานมเต็มไปหมด ไม่ว่าจะแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ต่างชาติ จากเครื่องดื่มที่เคยเป็นแค่ของหวานธรรมดา แต่ในวันนี้กลับสร้างเม็ดเงินมหาศาล รวมถึงมีผู้เล่นที่เพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะการเข้ามาของแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนทำให้ตลาดชานมนั้นแข่งขันกันอย่างดุเดือดมากยิ่งขึ้น แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ชานมไข่มุกกลายเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มยอดนิยมของคนไทยอีกครั้ง และการเข้ามาของแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนนั้น จะพลิกเกมการแข่งขันในตลาดชานมไข่มุกหรือไม่ มาหาคำตอบพร้อมกับ Sanook Wiki กันเลย ชานมไข่มุก หรือ Bubble Tea หรือ Boba มีต้นกำเนิดมาจากไต้หวัน ในช่วงปี 1980 โดยลูกกลมๆที่เคี้ยวหนึบๆ ที่เรียกกันว่าไข่มุกนั้นทำมาจากแป้งมันสำปะหลัง เมนูนี้ถูกคิดค้นโดยร้านชุนฉุยถังในเมืองไถจงในปี 1988 และได้กลายเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมทั้งในไต้หวันและทั่วเอเชียอย่างรวดเร็วในเวลาถัดมา แล้วอะไรคือปัจจัยที่ทำให้ชานมไข่มุกกลายเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตในไทย 1. การเข้าถึงที่ง่ายและมีตัวเลือกที่หลากหลาย ร้านชานมพบเห็นได้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นในห้างสรรพสินค้า สถานีรถไฟฟ้า อาคารสำนักงาน หรือแม้แต่ร้านข้างทาง นอกจากนี้ ราคามีให้เลือกตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย รวมทั้งมีเมนูชาให้เลือกหลากหลายเมนู จึงทำให้เป็นเครื่องดื่มที่คนทั่วไปสามารถเข้าถึงได้ง่ายและดื่มได้บ่อยครั้ง 2. พฤติกรรมการบริโภคของคนไทยที่หันมาใส่ใจสุขภาพ เทรนด์รักสุขภาพที่กำลังมาแรงทำให้ผู้บริโภคหันมาสนใจคุณภาพของวัตถุดิบ เช่น ใบชาจริงที่ไม่ใช่ผงชาสำเร็จรูป รวมถึงการที่สามารถปรับระดับความหวานได้ตามชอบ และมีท็อปปิ้งให้เลือกมากมาย ทำให้ได้รับความนิยมมากขึ้น และ 3. การใช้โซเชียลมีเดียในการโฆษณาและการจัดโปรโมชั่นที่น่าสนใจ ช่องทางโซเชียลเป็นช่องทางที่เข้าถึงผู้บริโภคได้ในวงกว้าง การโฆษณาข่าวสารต่างๆ เช่น การจัดโปรโมชั่นหรือเมนูมาใหม่ รวมทั้งการแชร์หรือรีวิวเครื่องดื่มลงบนโซเชียล สามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่ร้านได้มาก ทำให้ร้านน่าดึงดูดมากยิ่งขึ้น แต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา ตลาดชานมไทยก็ถูกสั่นคลอนด้วยการเข้ามาของแบรนด์ยักษ์ใหญ่จากจีนมากมาย ในปี 2018 ตลาดชานมในจีนเข้าสู่จุดเปลี่ยนที่สำคัญ เมื่อการแข่งขันภายในประเทศเริ่มอิ่มตัว ซึ่งเป็นผลมาจากเศรษฐกิจจีนที่เริ่มชะลอตัว ทำให้ความเชื่อมั่นในการลงทุนลดลง ส่งผลให้แบรนด์จีนอย่างมี่เฉวยและชาจี เริ่มบุกตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้น สร้างคู่แข่งให้ทั้งแบรนด์ท้องถิ่นและแบรนด์นอกที่ครองตลาดอยู่เดิมอย่างเลี่ยงไม่ได้ เช่น มี่เฉวยแบรนด์เครื่องดื่มราคาสบายกระเป๋า เข้าไทยครั้งแรกในปี 2022 และปัจจุบันมีสาขาในไทยกว่า 200 สาขา และสาขาทั้งในจีนและทั่วโลกรวมกว่า 45,000 สาขา หรือชาจี แบรนด์ชาระดับพรีเมียม เปิดสาขาแรกในจีนเมื่อปี 2017 ปัจจุบันมีสาขากว่า 1,000 สาขาทั่วเอเชีย จากผลสำรวจมูลค่าตลาดชานมไข่มุก ในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของ Momentum Work พบว่าในปี 2022 อินโดนีเซียและไทย ถือเป็นตลาดชานมไข่มุกที่ใหญ่ที่สุด โดยอินโดนีเซียมีมูลค่าตลาดสูงสุดราว 1.6 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 50,000 ล้านบาทต่อปี ขณะที่ประเทศไทยก็ตามมาเป็นอันดับ 2 ด้วยมูลค่าตลาดราว 749 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือ 20,000 ล้านบาทต่อปี โดยในปี 2024 มูลค่าตลาดชานมไข่มุกทั่วโลกอยู่ที่ 2.63 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 85,000 ล้านบาท และภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครองส่วนแบ่งตลาดมากที่สุดที่ 43.35% Fortune Business Insights ได้คาดการณ์แนวโน้มเติบโตของตลาดชานมไข่มุกทั่วโลกจาก 2.83 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 90,000 ล้านบาท ในปี 2025 ไปสู่ 4.78 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราว 150,000 ล้านบาท ภายในปี 2032 โดยมีอัตราการเติบโตเฉลี่ยต่อปี 7.81% ตลอดช่วงคาดการณ์ ตัวเลขนี้แสดงให้เห็นอย่างหนึ่งว่า ตลาดชานมไข่มุกนั้นมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ครองสัดส่วนตลาดมากที่สุด สุดท้ายนี้แม้ตลาดจะเติบโต แต่ก็มาพร้อมกับการแข่งขันที่ดุเดือดขึ้นทุกวัน ทำให้แบรนด์ต่างๆ ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ซึ่งอนาคตของตลาดชานมจะไม่ได้แข่งขันกันแค่รสชาติหรือราคาอีกต่อไป แต่จะมุ่งเน้นไปที่การสร้างประสบการณ์ที่แตกต่างและดีที่สุดให้กับผู้บริโภคมากขึ้น แล้วทุกคนล่ะ คิดว่าตลาดชานมของไทยจะเดินไปในทิศทางไหน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับ Sanook Wiki ได้เลย